สมโภชนะครับ หรือว่า
มองไม่เห็นแล้วนี่มันแดดส่อง
บวงสรวงประจำปีนะครับในการครบรอบหนึ่งปีขององค์ปู่ปาริจิตนาคราชในช่วงเย็นนี้ค่ำเย็นนี้นะครับ
แจ๋วเลยเนี่ย
ก็ขอทุกท่านนะครับโดยพร้อมเพรียงกันนะครับได้ด้านหน้าประรำพิธีนะครับส่วนช่วงนี้นะครับผมก็ขอใช้เสียงเพียงเท่านี้นะครับก็มอบ
แจ๋วเลย ตอนนี้เริ่มแดดแล้วนะคะ
สิ่งนี้ให้กับทาง โฆษกนะครับผู้ประกาศในงานลำดับต่างๆนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยครับ
มันอยู่ในแดดเนาะเราเลยมองไม่เห็น
นี่ไงเห็นชัดอะ
ไม่ไม่หน้าจอเราไง
อ๋อเหรอ
หมายถึงหน้าจอเราก่อนแล้วจะจะทำอะไรเนี่ย อืม นี่ไง อันเนี้ยมันจะเข้า แอปมองไม่ค่อยเห็น เอาอยู่ไหนละ วิดีโออยู่ไหนเนี่ย ต้องกลับไปจุดเดิมนะคะ
ถ่ายคลิปน้องพลอย
นะคะ เราก็จะ อันนี้คือลุงพลจะ จะอันนั้นนะคะ จะนำนางรำขึ้นมาข้างบนนะคะ เปิดเพลงเลย
เราก็ออกใช่ไหม
เราเดี๋ยวก็ขึ้นมาแล้วก็เปิดเพลง